ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าอุปกรณ์สตรีมมิ่งทีวีของคุณสามารถเข้าใจคำพูดของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ และตอบสนองกลับมาด้วยการสนทนาที่ลื่นไหลราวกับเพื่อนสนิท นั่นแหละคือความมหัศจรรย์ของ Gemini ที่มาจับคู่กับ Google TV Streamer ของเรา แต่รอเดี๋ยวก่อนนี้เองที่เริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีกแล้ว เพราะ Google กำลังพลิกโฉมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยพลังของ AI ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม Google ได้เปิดตัว Gemini บน Google TV Streamer เพื่อมาแทนที่ Google Assistant ที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนชื่อนะครับ มันคือการอัปเกรดความสามารถในการรับมือภาษาธรรมชาติการค้นหาเนื้อหา และการโต้ตอบกับผู้ใช้ให้ลื่นไหล และเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้การดูทีวีกลายเป็นประสบการณ์ที่สะดวกสบายและสนุกสนานยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ทาง Google ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในการนำ AI เข้ามาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัท โดยล่าสุด Google TV Streamer ซึ่งเป็นอุปกรณ์รับสัญญาณสำหรับฉายภาพบนโทรทัศน์ได้ต้อนรับ Gemini เข้ามาแทนที่ระบบ Assistant เดิมแล้วครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงและคุยกับอุปกรณ์ได้ง่ายดายขึ้นเช่นเดียวกับที่เราเคยเห็นในสมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ แต่ที่นี่คือการนำไปใช้กับโลกของความบันเทิงบนหน้าจอใหญ่ จุดเด่นที่ทำให้ Gemini แตกต่างและน่าสนใจมาก คือความสามารถในการเข้าใจภาษาธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง และสามารถพูดคุยตอบโต้กับผู้ใช้ได้เหมือนมนุษย์จริง ๆ นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นกับ AI ลองคิดง่ายๆว่าคุณไม่ต้องพิมพ์คำค้นหาที่ละเอียด หรือจำชื่อรายการให้แม่นยำอีกต่อไปแล้วครับ แค่พูดแบบสบายๆ เช่น ฉันชอบหนังผจญภัยที่มีดนตรีเพลงฮิต หรือช่วยหาหนังโรแมนติกสำหรับคู่รักหน่อย Gemini ก็จะเข้าใจและเสนอตัวเลือกที่ตรงใจได้เลย และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ช่วยให้ทุกคนเข้าถึงคอวอหาบันเทิงได้ง่ายขึ้นไม่ว่าใครจะเป็นผู้เริ่มต้นหรือผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองยกตัวอย่างดูนะครับ คุณสามารถถาม Gemini อย่างกว้างๆ เช่น หานิยายภาพยนตร์แอคชั่นสำหรับครอบครัว หรือสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ที่ฉันดูค้างเอาไว้ และ Gemini ก็จะช่วยสรุปเนื้อหาหลักของซีซั่นก่อนหน้า หรือแม้แต่แนะนำจุดเด่นที่น่าสนใจโดยไม่สปอยมาก จนเกินไปเพื่อไม่ให้เสียความสนุกในการดูวิธีนี้ช่วยให้ผู้ใช้ใหม่ๆ ที่อาจรู้สึกสับสนกับรายการมากมายในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว และยังเปิดโอกาสให้ผู้ใช้เก่าที่อยากลองอะไรใหม่ๆ ได้สำรวจเนื้อหาที่หลากหลายยิ่งขึ้น แต่ที่นี่เองที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจมีเสียงวิจารณ์สองด้านครับ เพราะ Gemini ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การดูหนังหรือซีรีส์เท่านั้น มันยังรองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างกว้างขวาง เช่นการสอบถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เพื่ออธิบายให้เด็กทำการบ้าน สมมติว่าต้องการคำอธิบายเรื่องพายุหมุนเขตร้อนให้เข้าใจง่ายๆ แนะนำสูตรขนมจากวัตถุดิบที่บ้านมีอยู่จริง ๆ เช่น มีไข่นมและกล้วยช่วยหาสูตรแพนเค้กน่าทำไหม หรือแม้แต่แนะนำงานอดิเรก DIY ง่ายๆด้วยคลิปวิดีโอแนะนำเช่นการทำแจกันดอกไม้จากขวดพลาสติกเก่าๆนี่คอ คือการขยายขอบเขตของอุปกรณ์ทีวีให้กลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่เกินคาด และนี่เองคือส่วนที่หลายคนอาจเห็นว่ามีแนวโน้มทำให้เราพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น แต่บางคนอาจสงสัยว่าจะกระทบต่อความคิดสร้างสรรค์ส่วนตัวหรือไม่ แน่นอนว่าหลายคนอาจไม่สนใจ Google TV Streamer เพราะมันไม่ได้รับความนิยมมากนักในไทย แต่การนำ Gemini มาทดแทนฟีเจอร์เดิมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับอุปกรณ์นี้เท่านั้นนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเดตใหญ่ของ Google ที่ครอบคลุมทุกผลิตภัณฑ์ตั้งแต่มือถือ Android และ iOS แอปบนเว็บเบราว์เซอร์ หรือแม้แต่ Google TV เองที่ได้รับฟีเจอร์นี้มาแล้วและในอนาคตอันใกล้นี้มันน่าจะช่วยแก้ปัญหาหนักใจสำหรับผู้ใช้จำนวนมากเช่นความยุ่งยากในการค้นหาเนื้อหา หรือการขาดข้อมูลสำหรับการเรียนรู้และงานอดิเรก แต่ที่นี่เองที่อาจมีข้อถกเถียงครับ บางคนเห็นว่า AI อย่าง Gemini จะพลิกโฉมการรับชมทีวีให้ดีขึ้น แต่บางคนอาจกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว เพราะข้อมูลการสนทนาเหล่านี้ถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Google คุณคิดอย่างไร มันเป็นการพัฒนาที่น่าตื่นเต้น หรือเป็นภัยคุกคามต่อข้อมูลส่วนตัวของเรา เชิญมาแชร์ความเห็นและข้อโต้แย้งของคุณในช่องความคิดเห็นด้านล่างนะครับ อยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้